เป็นเรื่องที่ไม่ต้องบอกหลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับว่าการขึ้นมาเป็นผู้นำของคิมแลนด์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเพราะแบบขึ้นชื่อว่าเป็นคนตระกูลคิมอะเนาะพวกเขานะครับก็ต้องทั้งดูแลแล้วก็ปกป้องคนของประเทศให้พ้นจากการรุกรานของพวกอริยชาติศัตรูที่มันเป็นฝรั่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมจนกระทั่งมันทำให้ท่านคิมเนี่ยเหมือนกับจะเป็นเป้าหมายที่ศัตรูต่างชาตินะครับได้เล็งหัวเอาไว้ตลอดเลยดังนั้นเองนะครับเวลาท่านคิมจะเดินทางไปไหนเนี่ยก็แน่นอนครับว่ามาตรฐานทางด้านความปลอดภัยของท่านเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีสูงแล้วก็หลากหลายกว่าคนทั่วโลกเป็นพิเศษนะครับผมซึ่งนั่นแหละครับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เองเราก็จะมาเปิดเผยกันถึงเรื่องราวแล้วก็ปัจจัยต่างๆที่ทางเกาหลีเหนือนะครับได้ใช้ปกป้องท่านคิมให้ท่านเนี่ยยังอยู่ดีอยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้เลยนะครับเอาเป็นว่าเมื่อพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับเรื่องแรกครับ การเดินทางภาคพื้นดิน หนึ่งในสิ่งที่มันเหมือนจะเป็นไอคอนแล้วก็ลักษณะเด่นที่สุดของท่านคิมจองอึนเวลาจะเดินไปไหนยังภาคพื้นดินเลยนะ มันก็คือรถลิมูซีนหรู Mercedes Maybach เนี่ยแหละครับที่ถึงแม้ว่าประเทศเกาหลีเหนือนั้นมันจะถูก sanction จากต่างชาติไม่ซื้อของจากเมืองนอกอะไรมาได้นะครับแต่ว่ามีเหรอครับที่ท่านผู้คิมซึ่งชอบของนอกเนี่ยท่านจะหาทางนำมันมาไม่ได้นะครับผมนั่นแหละท่านก็เลยไปนำเอารถลิมูซีนหรูคันนี้เข้ามาครับและด้วยความที่มันเป็นลิมูซีนหรูของท่านคิมเนี่ยก็แน่นอนครับว่ามันจะต้องมีความไม่ธรรมดากว่าคันอื่นด้วยคือเหมือนกับว่าทางเกาหลีเหนือนะครับเขาจะนำเอาไอ้รถลิมูซีนคันนี้ไปดัดแปลงให้มันเป็นเหมือนกับ ป้อมปราการที่ติดล้อกันเลยทีเดียวล่ะเนื่องจากว่าไอ้ตัวบริเวณรอบๆรถอันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวถังกระจกหรือด้านข้างอะไรรถก็ตามเนี่ยก็ว่ากันว่ามันจะถูกทำมาจากวัตถุกันกระสุนแล้วก็กันระเบิดอย่างดีเลยนอกจากนั้นเองล้อของมันเนี่ย ก็จะเป็นล้อในรุ่นที่กันการเจาะยางในทุกรูปแบบนะครับคือถึงแม้ว่าจะมีใครชี้ซัวเอาพวกตะปูเรือใบตะปูโอ้ยเรียกไม่ถูกแล้วตะปูเสือใบตะปูอะไรอะคือไอ้ที่มันเป็น3แฉก4แฉกแล้วก็ไปโรยตามพื้นเพื่อมันไปตำล้อรถนั่นแหละครับถ้าหากใครมีเอาตะปูแบบนี้มาวางดักรถท่านคิมนะครับก็ว่ากันว่ารถลิมูซีนของท่านคิมเนี่ยก็จะสามารถวิ่งผ่านตะปูแบบนั้นได้ชิวสบายเลยนะครับผมส่วนตามลำตัวของรถเนี่ย มันก็จะมีการซีลเอาไว้ด้วยวัตถุป้องกันแก๊สพิษหรือว่าสารพิษครับไม่ให้เวลามีใครมาปล่อยบอมอะไรข้างๆรถเนี่ยแล้วแก๊สมันจะเข้าไปหาตัวท่านคิมได้นะครับคืออันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะเกาหลีเหนือเขาได้ใช้วิธีการวางยาพิษเยอะหรือเปล่าเขาก็เลยรู้วิธีการป้องกันสารพิษเนี่ยเป็นพิเศษนะครับผม แล้วก็เป็นเรื่องปกตินะครับของการนำเสด็จรถผู้นำใหญ่ๆอะไร ก็ว่ากันว่าทั้งข้างหน้าและข้างหลังของรถท่านคิมเนี่ยเวลาจะไปไหนก็ต้องมีรถนำขบวนนะครับไปอยู่หลายคันเลยทีเดียวหากแต่ว่าที่มันไม่เป็นธรรมดาก็คือ ดูเหมือนท่านคิมเนี่ยแกจะรักรถคันนี้มากเลยนะครับขณะที่ว่าเวลาท่านคิมจะไปเยี่ยมเมืองไหน หรือว่าไปทำธุระต่างแดนอะไรเนี่ยแกจะมีการนำเอารถลิมูซีนคันหรูคันนี้ไปยังเมืองเป้าหมายที่ท่านคิมจะไปทำธุระด้วยนะครับ คืออันนี้เนี่ยเราไม่ได้พูดล้อเล่นนะ เพราะมันจะมีภาพหลายๆ ครั้งเลยครับ เวลาที่ท่านคิมสมมติเดินทางไปรัสเซียก็ได้ ท่านนะครับก็จะมีการขนนำเอารถลิมูซีนคันนี้ขึ้นไปกับรถไฟด้วยนะครับ คือพอรถไฟจอดปุ๊บใช่ไหมท่านคิมก็กระโดดขึ้นรถลิมูซีนแล้วก็พุ่งออกไปทำธุระเลย ซึ่งไหนๆเมื่อพูดถึงรถไฟกันแล้วเนี่ยเราก็มาต่อกันเลยกับมาตรฐานความปลอดภัยของท่านคิมในข้อต่อมาดีกว่า นั่นก็คือเรื่องราวของรถไฟความถึกสูงครับ หรือจะเรียกได้ว่ามันเป็นรถถังในคราบรถไฟก็ได้นะ เนื่องจากว่าไอ้ประวัติของรถไฟขบวนนี้นะครับ มันก็กำเนิดขึ้นมาจากความกลัวเครื่องบินของท่านคิมผู้พ่อเนี่ยแหละ คือหมายความว่าคิมผู้พ่อนะครับแกจะเป็นคนมีปมอย่างหนึ่ง คือต่อให้เป็นตายร้ายดีอะไรยังไงเนี่ยคิมผู้พ่อก็จะไม่ขึ้นเครื่องบินเลยนะครับ คือเขากลัวเครื่องบินมาก หรือเป็นอาการที่ทางการแพทย์จะเรียกว่า aerophobia นั่นแหละครับ ดังนั้นเองเวลาคิมจองอิลหรือคิมผู้พ่อจะไปไหนนะครับเขาเนี่ยก็มักจะใช้รถไฟเนี่ยแหละในการเดินทางแทน นั่นแหละมันก็เลยทำให้เกิดการดัดแปลงรถไฟนะครับ ให้ได้มีความปลอดภัยมากที่สุดเพื่อเหมาะสำหรับผู้นำเกาหลีเหนือกันเลย จนว่ากันว่าความแข็งแกร่งของรถไฟขบวนนี้นะครับ มันจะแกร่งเท่ากับรถถังกันเลยล่ะ เนื่องจากว่าไอ้ผนังต่างๆ ที่เขาเอามาทำตัวรถไฟเนี่ย มันก็จะเป็นเหล็กหนาที่ใช้ป้องกันได้ทั้งกระสุนแล้วก็ระเบิดทุกรูปแบบเลยนะครับ บวกกับพวกตัวรางตัวล้ออะไรของรถไฟเนี่ยก็ว่ากันว่ามันได้สร้างเอามาเพื่อกันระเบิดเอาไว้แล้ว นอกจากนั้นเองบนตัวของรถนะครับ ก็ว่ากันว่ามันยังมีการบรรทุกอาวุธหนักอะไรเอาไว้เยอะแยะอีก ในกรณีที่แบบต้องเกิดการต่อสู้ฉุกเฉินยังไงล่ะ แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับ บนตัวรถไฟเนี่ยมันก็ยังเหลือเนื้อที่เอาไว้อีกเยอะแยะเลยในการที่ท่านคิมต่างๆเนี่ยจะเอาไว้ใช้ขนย้ายสิ่งของสำคัญอะไรที่ท่านชอบนะครับ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น รถลิมูซีนหรูของอาเฮียคิมจองอึนเนี่ยแหละครับ คือนั่นแหละครับ ด้วยคุณสมบัติที่มันทั้งแกร่งทั้งถึกปานนี้ มันก็เลยได้ทำให้หลายๆคนนะครับ ถึงกับขนานนามรถคันนี้ว่ารถถังในคราบรถไฟอะไรประมาณนั้นนะ หากแต่ว่าสิ่งที่ทำให้มันจะดูไม่เหมือนกับรถถังเลยนะครับ ก็คือความหรูหราที่อยู่ข้างในรถไฟนั่นเอง คือว่ากันว่าในตัวของรถไฟขบวนนี้นะครับมันจะประกอบไปด้วยทั้งห้องนั่งเล่นแบบยาวๆเลยที่สามารถเอาไว้รับแขกบ้านแขกเมืองได้หรือว่าจะเอามาจัดงานปาร์ตี้ย่อมๆของท่านคิมก็ได้นะครับนอกจากนั้นเองก็ยังมีห้องประชุมที่เอาไว้ท่านคิมได้ทรงงานอะไรอีก หรือว่าจะเป็นบริการอาหารหลากหลายจากทุกชนชาตินะครับที่ท่านคิมเนี่ยก็จะสามารถสั่งได้แบบวันไหนอยากกินกุ้งมังกรก็แค่ดีดนิ้วเปาะหรือว่าไหนอยากกินสเต็กฝรั่งเศสเนี่ยท่านคิมก็แค่ชี้นิ้วแปะนะครับของกินเนี่ยมันก็จะมาเสิร์ฟให้ท่านแล้วซึ่งอันนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะสงสัยว่าแล้วอย่างนี้ไอ้รถไฟขบวนนี้เนี่ยมันจะต้องมีห้องครัวห้องเก็บของที่ใหญ่ขนาดไหนเหรอมันถึงสามารถเก็บวัตถุดิบของกินอะไรเอาไว้ได้หมดนะครับเราก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้มีเยอะอะไรเท่าไหร่หรอกครับแต่เหมือนกับว่าท่านคิมเนี่ยเขาจะใช้บริการ North Korea Line Man ครับก็คือจะเป็นแบบบริการขนส่งอาหารมาเพื่อรถไฟของท่านคิมโดยเฉพาะเลยนะครับ ที่การทำงานของมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมคือเหมือนกับว่าตระกูลคิมเนี่ยเขาก็จะมีครัวแห่งหนึ่งที่เอาไว้ปรุงอาหารหลากหลายชนชาตินี่แหละอยู่ในเมืองหลวงของเขานะครับแต่พอท่านคิมอยากจะกินอะไรใช่ไหมมันก็จะมีการสั่งงานไปทางครัวแห่งนั้นนะให้ได้ทำพอทำเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะมีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์บินไปขนนำอาหารนั่นนะมาส่งถึงตู้โบกี้ของท่านคิมเลยนะครับซึ่งอันนี้ถ้าหากใครสงสัยว่าแล้วไอ้พวกเครื่องบินส่งอาหารต่างๆเนี่ยมันจะสามารถบินได้เร็วพอกับรถไฟเหรอ ก็ต้องบอกว่ามันก็ทำได้นะครับเนื่องจากข้อด้อยอย่างหนึ่งของรถไฟขบวนผู้นำเกาหลีเหนือเนี่ยก็คือมันจะวิ่งช้ามากเลยครับเนื่องด้วยว่าไอ้วัตถุดิบต่างๆไม่ใช่วัตถุดิบวัสดุต่างๆที่มันได้เอามาใช้สร้างรถไฟให้มันเป็นเกราะกันกระสุนหรือกันระเบิดได้เนี่ยมันก็ต้องเป็นเหล็กที่ทั้งหนาและแน่นดุ้นใหญ่ๆใช่ไหมครับผมซึ่ง ไอ้ความหนาและแน่นแบบนี้แหละมันก็เลยได้ก่อให้เกิดปัญหาต่อมาเลยนั่นก็คือเรื่องราวของน้ำหนักนั่นเองครับผมคือว่ากันว่าไอ้รถไฟขบวนนี้เนี่ยมันจะสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดไม่เกินสัก55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือน่าจะช้ามากเลยนะครับผมซึ่งด้วยปัญหาอันนี้แหละก็เลยทำให้ในเวลาต่อมาถึงแม้ว่าท่านคิมจองอึนจะได้รับมรดกจากพ่อเป็นรถไฟขบวนถึกขบวนนี้นะครับ ท่านคิมเนี่ยก็มักจะใช้วิธีการเดินทางในอีกรูปแบบหนึ่งครับซึ่งรูปแบบที่ว่านี้ก็คือการเดินทางโดยเครื่องบินนั่นเองนะครับผมเพราะอย่างที่เราได้เกริ่นไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วใช่ไหมว่าสาเหตุที่คิมผู้พ่อเขาต้องทนกับความอืดชืดเอื่อยเฉยของรถไฟเนี่ยก็เพราะว่าท่านนะครับเป็นคนกลัวเครื่องบินคือต่อให้เครื่องบินจะบินเร็วกว่ารถไฟอะไรยังไงเนี่ยคิมผู้พ่อก็จะไม่ขึ้นเด็ดขาดนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่สำหรับคิมผู้ลูกหรือว่าคิมจองอึนคนปัจจุบันยังไงล่ะที่ขานี้นะครับตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาก็อุตส่าห์ได้บินไปเรียนถึงยังสวิตเซอร์แลนด์กันแล้วดังนั้นเองเรื่องที่คิมจองอึนจะมีความกลัวเครื่องบินเนี่ยคือตัดทิ้งไปได้เลยนะครับแต่กลับกันครับคือดูเหมือนกับว่าคิมจองอึนผู้นี้เนี่ยจะรู้สึกชอบการเดินทางโดยเครื่องบินเป็นพิเศษด้วยนะ โดยหนึ่งในลำเครื่องบินที่คิมจองอึนมักจะชอบใช้นะครับก็คือเครื่องบินที่มีนามว่าอิลูชินอิล62นะครับผมหรือว่าเครื่องบินเจ็ตรุ่นหนึ่งที่ว่ากันว่ามันเคยเป็นเครื่องบินซึ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับที่ก็ได้ออกแบบมาตั้งแต่ในยุคสมัยของพวกโซเวียตแล้วอะหากแต่ว่าท่านคิมของเรานะครับก็ยังชอบใช้มันอยู่เนี่ยแหละเนื่องจากว่าไอตัวเครื่องบินของท่านคิมนะครับมันจะมีความแตกต่างเป็นพิเศษเลยกับเครื่องบินโดยสารทั่วไป ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นการตกแต่งภายในเครื่องบินเนี่ยมันจะมีการออกแบบใหม่หมดเลยนะครับคือเขาเนี่ยจะนำเอาพวกเก้าอี้ผู้โดยสารชั้นกากๆธรรมดาเนี่ยเลาะแล้วก็โละทิ้งหมดเลยนะครับหลังจากนั้นก็เปลี่ยนให้ข้างในเนี่ยมันเป็นห้องหรูๆราวกับเลาจของโรงแรมอะไรก็เลยเพียงแค่ว่ามันเป็นเลาจที่แบบ ลอยฟ้าสวยๆได้เท่านั้นเองนะครับบวกกับว่ามันก็ยังมีห้องทำงานส่วนตัวของท่านคิมอีกครับเพราะแบบท่านก็ทรงงานหนักใช่ไหมไปที่ไหนเนี่ยท่านก็ต้องทำงานนะครับผมนอกจากนั้นเองบนเครื่องบินลำนี้เนี่ยก็ว่ากันว่ามันยังมีเครื่องอำนวยความสะดวกสบายต่างๆอีกหลากหลายด้วยนะครับ แต่ทว่าที่มันควรจะมีมากไปกว่าความสะดวกสบายเนี่ยมันก็คงจะเป็นเรื่องราวของความปลอดภัยเนี่ยแหละครับที่เขาก็ว่ากันว่าไอ้ข้างในของเครื่องบินส่วนตัวบุคคลของเฮียคิมเนี่ยนะมันจะมีอุปกรณ์อย่างหลากหลายเลยนะครับที่เขาได้ติดขึ้นมาเพื่อป้องกันภัยอันตรายซึ่งส่วนใหญ่ตัวเครื่องบินเนี่ยมันจะเน้นไปในแนวรับมากกว่าแนวรุกนะครับ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นเรดาร์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่จะเอาไว้ใช้จับการเคลื่อนไหวของศัตรูหรือว่าสิ่งแปลกปลอมอะไรที่จะบินเข้ามาเครื่องบินของท่านคิมเนี่ยหรือว่ากลับกันเขาก็จะมีเครื่องก่อกวนสัญญาณนะครับที่ทำให้แบบถ้าหากศัตรูจะมาจับสัญญาณอะไรตัวเครื่องบินท่านคิมเนี่ยมันก็จะจับไม่ได้นะครับผมส่วนในด้านการรุกเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเฮียคิมเขาจะไม่มีนะคือในระหว่างที่เครื่องบินของเฮียคิมเขาบินไปเนี่ยรอบๆตัวเครื่องบินนะครับมันก็จะมีเครื่องบินเจ็ตที่เป็นเครื่องบินรบอะประมาณ 3-4 ลำบินขนาบเครื่องบินของเฮียคิมไปตลอดเลยครับที่แบบสมมุติว่าคราไหนมันจะมีคนมาบุกมาโจมตีท่านคิมใช่ไหมท่านคิมก็จะส่งเครื่องบินรบลำนี้ที่เป็นเหมือนกับสมุนกี้ๆนั่นแหละครับออกไปยิงไประเบิดกันทิ้งเลยนะครับผมแต่ถึงกระนั้นก็ตามเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของท่านคิมเนี่ย ก็ว่ากันว่ามันจะมีหลายๆ ครั้งเลยนะครับเวลาที่ท่านคิมแกจะเดินทางไปไหนเนี่ย ท่านคิมนะครับก็มักจะมีสั่งการให้ทางทีมงานหรือว่าพวกคนอะไรของเขาเนี่ยได้เก็บแผนการการเดินทางของท่านคิมเป็นความลับครับคือไม่บอกเลยว่าท่านคิมเนี่ยจะไปไหนแต่อยู่ๆก็ไปโผล่วับลาวว่าท่านคิมเนี่ยมีประตูวิเศษของโดราเอมอนกันเลยทีเดียวซึ่งอันนี้เองเนี่ยแอดก็ต้องขอดอกจันตัวใหญ่ๆเอาไว้ก่อนนะว่าเราก็ไม่รู้ว่าไอ้เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นจริงขนาดไหนนะเพราะแบบหนึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แอดได้ไปอ่านมาจากพวกสื่อของทางตะวันตกอะไรเขามาที่แบบถ้าจะถามว่าแล้วทำไมไม่ไปอ่านพวกสื่อของเกาหลีเหนือก็มันเชื่อถือได้มากเลย เกาหลีเหนือเนี่ยเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องการปิดสื่อหรือการบิดเบือนสื่ออะไรมากกว่าสื่อตะวันตกอีกนะและสองก็คือเหมือนแอดจะเคยไปได้ยินมานะครับว่าไอการที่เขาจะเอาเครื่องบินขึ้นร่อนบนท้องฟ้าได้เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันจะแบบอยากขึ้นก็ขึ้นร่อนไปได้เลยนะเพราะบนฟ้าที่เราเห็นเหมือนกับไม่มีอะไรอยู่นี่นะจริงๆแล้วนะครับมันจะมีการจราจรน่ะที่ทั่วโลกเขาได้จัดกันเอาไว้อย่างดีนะคือให้เพื่อนๆคิดสภาพเหมือนกับมันเป็นเลนล่องหนที่เครื่องบินเขารู้กันนะว่าตรงนี้มันมีเลนแล่นเครื่องบินอยู่นะครับแต่หากท่านคิมเนี่ยอยู่ๆไม่บอกใครจะเอาเครื่องบินขึ้นไปพุ่งแทรกแล้วก็มันก็อาจจะเกิดการชนอะไรได้นะครับดังนั้นเองเนี่ยไอ้เรื่องการเดินทางไปไหนของท่านคิมที่ว่ากันว่ามันจะปิดเป็นความลับเนี่ยมันก็อาจจะไม่เป็นจริงแบบ 100% หรอกนะคืออย่างน้อยเนี่ยเขาก็น่าจะมีการแจ้งให้แบบพวกการบินอะไรของประเทศที่เขาจะไปเนี่ยได้ทราบก่อนนะครับ หากแต่ว่าสิ่งที่แน่ๆเลยในตอนนี้ก็คือมันเหมือนก็จะมีคนได้กังวลในเรื่องความเก่าของตัวเครื่องบินท่านคิมนะครับคืออย่างที่บอกใช่ไหมว่าไอ้เครื่องบินลำนี้เนี่ยมันก็เป็นเครื่องบินที่ได้ถูกออกแบบมาตั้งแต่ในยุคโซเวียตแล้วนะครับที่ถ้าหากนับมาถึงในวันนี้เนี่ยมันก็คงจะเก่าน่าดูแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็เหมือนว่าท่านคิมเราเนี่ยก็จะยังชอบใช้ไอ้เครื่องบิน อิลยูชินอิล62นี้ในการเดินทางอยู่นะครับ และก็แน่นอนครับเมื่อพูดถึงเรื่องราวของความปลอดภัยเนี่ยเราก็คงจะขาดเรื่องราวของบอดี้การ์ดที่เป็นตัวคนกี้ๆมาไม่ได้เลยนะครับผมซึ่งหนึ่งในประสบการณ์ที่แอดมีความประทับใจกับบอดี้การ์ดท่านคิมมากนะมันก็เหมือนกับไอตอนที่เราได้ไปดูเหตุการณ์การถ่ายทอดสดเวลาท่านคิมแกจะเสด็จไปไหนอะไรโดยใช้รถเนี่ยนะครับมันก็จะมีแบบพวกบอดี้การ์ดตัวเล็กๆอ่ะวิ่งล้อมรอบรถของท่านคิมเนี่ยอยู่หลายครั้งเลยนะครับคือมันจะเป็นเหมือนกับการวิ่งจ็อกกิ้งเหยาะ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 ตามรถไปนะที่อันนี้เนี่ยแอดก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะเป็นการทำไปเพื่อสีสันของขบวนพาเหรดในการรับเสด็จอะไรกันไปหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นการที่ท่านคิมเนี่ยเขาเอาบอดี้การ์ดมาวิ่งอยู่ข้างๆรถเพื่อแบบป้องกันไม่ให้ sniper ต่างๆมันสามารถสอยเข้ามาได้อย่างง่ายนะครับแต่เอาเป็นว่าทีนี้เราก็มาดูกันดีกว่าว่าถ้าหากมีใครอยากจะไปเป็นบอดี้การ์ดของท่านคิมเนี่ยเขาต้องทำอย่างไรกันบ้างและพอเขาเป็นบอดี้การ์ดแล้วเนี่ยเขาต้องทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับผมซึ่งไอ้คุณสมบัติอย่างแรกๆเนี่ยเอาจริงๆมันก็จะคล้ายๆกับการหาบอดี้การ์ดทั่วไปนี่แหละคือจะต้องมีสมรรถภาพร่างกายที่ดีไม่ว่าจะทั้งแขนขากล้ามดากสายตาหรือว่าจิตใจนะครับอันนี้ก็รู้อยู่แล้วหากแต่ที่แอดเพิ่งรู้มาเนี่ยก็คือ เหมือนกับคนที่จะไปเป็นบอดี้การ์ดของเกาหลีเหนือได้เนี่ยเขาจะต้องมีการสืบประวัติของคนคนนั้นนะครับให้ถอยหลังต่อไปอย่างสองชั่วโคตรเลยคือมีการสืบทั้งประวัติของรุ่นพ่อแล้วก็รุ่นปู่ของผู้สมัครคนนั้นด้วยนะครับว่าพวกคนเหล่านี้เนี่ยเขาเป็นคนที่จงรักภักดีต่อตระกูลคิมหรือเปล่าหรือว่าเคยมีประวัติด่างพร้อยอะไรไหมนะครับ เนื่องจากว่าคนที่จะมาเป็นบอดี้การ์ดให้กับท่านคิมได้เนี่ยเขาก็จะเป็นอภิสิทธิ์ชนเพียงแค่ไม่กี่คนของเกาหลีเหนือใช่ไหมครับ ที่ได้รับอนุญาตให้ถืออาวุธหนักกันได้ตอนที่อยู่ข้างๆท่านคิมนะครับแล้วเราลองคิดดูสิถ้าหากอยู่ๆไอ้พวกบอดี้การ์ดเหล่านั้นเขาเกิดไม่ภักดีขึ้นมาแล้วคิมเอ้ยคิมได้แหลกแน่นะครับผม ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีเรื่องเล่าว่า คนส่วนใหญ่ที่จะมาเป็นบอดี้การ์ดของท่านคิมนะครับพอคัดมาแล้วเนี่ยมันก็จะไปตกลงกับพวกคนที่เคยทำงานให้กับรัฐบาลหรือคนที่เป็นเส้นสายใกล้ชิดกับท่านคิมเท่านั้นแหละครับผม แต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละสมมุติว่าบอดี้การ์ดคนนั้นเขาได้รับเลือกอะไรให้เข้ามาทำหน้าที่แล้วนะครับคนเหล่านั้นน่ะจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับก็ว่ากันว่ามันจะต้องมีการฝึกอย่างหนักเลยคือฝึกไม่ต่างกับการเป็นทหารเลยนะครับที่นอกจากทั้งการใช้อาวุธเบาและอาวุธหนักแล้วเนี่ยก็ว่ากันว่าบอดี้การ์ดก็ยังต้องเป็นการสู้รบทางมือที่ก็ต้องโดนฝึกให้พัฒนาอย่างเป็นเลิศนะครับคือเลิศขนาดที่ว่าพวกเขาสามารถปกป้องท่านคิมหรือว่าฆ่าศัตรูได้ด้วยมือเปล่าอะไรกันเลยทีเดียวนะ แต่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะทำงานหนักแล้วก็มี skill ที่ดีที่เด็ดขนาดไหนก็ตามนะครับก็ว่ากันว่าอายุการทำงานของบอดี้การ์ดท่านคิมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ไม่เกิน10 ปีหรอกครับเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีการปลดประจำการกันแล้วนะครับเนื่องด้วยเขาก็ต้องมีการคำนึงถึงสมรรถภาพแล้วก็สังขารของบอดี้การ์ดแต่ละคนใช่ไหมที่แบบกว่าจะไปเป็นบอดี้การ์ดคนหนึ่งได้ก็น่าจะสักอายุ20นะครับแล้วพอเข้าเลข30ปุ๊บเนี่ย ร่างกายก็น่าจะเสื่อมลงแล้วเขาก็เลยปลดบอดี้การ์ดแล้วก็หาเอาคนใหม่มาแทนว่างั้นเถอะแต่ถ้าว่านอกเหนือจากเรื่องราวของบอดี้การ์ดนะครับอันนี้แอดก็ไปได้ยินอีกเทคนิคนึงมาซึ่งมันดูแล้วแบบช่างเป็นหนังไซไฟเหลือเกินเราก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับแต่ก็มาเล่าให้ฟังหนุกๆก็พอแล้วกันนั่นก็คือเรื่องราวของตัวปลอมตัวแทนของท่านคิมนั่นเองครับที่เขาว่ากันว่านี่นะ มันเป็นเทคนิคสุดยอดเลยในการป้องกันภัยของท่านคิมนะครับผม ก็คือเหมือนกับว่าทางเกาหลีเหนือเนี่ยเขาก็จะมีการไปคัดเลือกแล้วก็เฟ้นหาคนที่แบบมีหน้าตาได้ใกล้เคียงกับท่านคิมมากที่สุดนะครับเพื่อที่จะเอามาขุนแล้วก็เอามาย้อมให้แบบเป็นท่านคิม2คิม3อะไรกันแบบนี้หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะมีการสอนให้คนเหล่านี้เนี่ยได้เรียนรู้การที่จะเป็นท่านคิมไม่ว่าจะทั้งการนั่งการเดินการกินอะไรเนี่ยให้มันดูเป็นท่านคิมมากที่สุดนอกจากนั้นเองคนเหล่านี้ก็ยังต้องไปเรียนรู้ถึงนิสัยแล้วก็ระบบความคิดอะไรของท่านคิมด้วยนะเพื่อที่ว่าพอคนเหล่านี้เขางานพร้อมแล้วใช่ไหม พวกเขาเนี่ยก็จะถูกส่งตัวไปตามที่ต่างๆเพื่อไปสลับตัวกับท่านคิมนะครับอย่างเช่นแบบบางทีท่านคิมบอกจะมาปรากฏตัวในงานนั้นแต่ท่านเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มาปรากฏตัวจริงๆนะครับแต่มันจะเป็นการส่งไอ้พวกตัวคิมก๊อปปี้เหล่านี้แหละครับไปทำงานแทนครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อป้องกันเผื่อว่าจะมีศัตรูคนไหนเนี่ยมาปองร้ายท่านคิมอยู่นะครับแต่แบบที่แอดสงสัยมากเลยก็คือ เกาหลีเหนือเนี่ยเขาจะสามารถขุนคิมปลอมๆเนี่ยให้มีหุ่นเท่ากับท่านคิมได้เหรอ คือดูหุ่นคนเกาหลีเหนือแต่ละคนนี่แบบนอกจากจะตัวผอมแล้วนะครับก็ว่ากันว่ายังเตี้ยแคระแกรนอีกเด้อด้วยความที่แบบเราก็รู้ใช่ไหมครับว่าไอ้เรื่องการขาดสารอาหารเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในปัจจัยหลักๆเลยของเกาหลีเหนือนะครับ แต่เอาเป็นว่านอกจากเรื่องราวของการ ปลอมตัวคนเพื่อสับขาหลอกกันแล้วเนี่ย มันก็ยังมีเรื่องราวของการสับขาหลอกโดยใช้เครื่องบินอีกนะครับผม คืออย่างที่ได้เกริ่นไปในเรื่องราวของเครื่องบินแล้วใช่ไหมครับว่าท่านคิมเวลาแกจะบินไปไหนเนี่ยแกก็จะพยายามทำให้ไอการบินของแกเนี่ยมันดูเป็นความลับมากที่สุดนะครับ หรือถึงแม้ว่าจะมีคนรู้ว่าเป้าหมายของแกจะเดินทางไปยังเมืองไหนประเทศอะไรนะครับ บางทีเนี่ยเกาหลีเหนือก็จะมีแผนแบบส่งเครื่องบินโดยสารขึ้นไปพร้อมๆกัน 3-4 ลำให้มันไปลงยังจุดหมายเดียวกันนะครับ เพื่อที่จะหลอกให้คนสับสนว่าแล้วคิมตัวจริงเนี่ยจะอยู่บนเครื่องบินลำไหนนะครับ ซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันก็เคยได้เกิดขึ้นมาเป็นจริงแล้วในปี 2018 นะที่ตอนนั้นเหมือนกับคิมก็จะเดินทางไปเจอกับอดีตท่านประธานาธิบดีทรัมป์อะไรเพื่อการเจรจาเนี่ยแหละ แล้วก็ว่ากันว่าไอการเสด็จลงมาของท่านคิมในวันนั้นนะครับ มันก็มาพร้อมกับเครื่องบินหลากหลายลำเลยที่บินมาจากกรุงเปียงยางนะครับคือลงมาจนคนที่เขาจะไปรับเสด็จเนี่ยไปรับกันไม่ถูกเลย ซึ่งอันนี้เองถ้าหากใครอยากฟังเรื่องราวเจาะลึกของสภาพชีวิตของคนในเกาหลีเหนือว่ามันเป็นยังไงหรือว่าเรื่องราวอะไรต่างๆเกี่ยวกับเกาหลีเหนือนะครับก็สามารถคลิกลงไปได้ในลิงก์ที่แอดให้ไว้ในคำบรรยายด้านล่างเลยนะครับผมหรือใครที่มี fan art เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary เช่นกันเด้อและสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย